ทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางภาคใต้ โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต้องบอกว่าวิกฤตจริง ๆ ค่ะ จนทำให้สื่อต่างประเทศเนี่ยเขารายงานข่าวเลยนะคะ โดยเฉพาะที่หาดใหญ่ เนื่องจากว่ามีชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียเข้ามาเที่ยวหาดใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะ โดยสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานว่ากลายเป็นเมืองร้างไปเลยหลังจากถูกน้ำท่วมหนักค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศปีนังทูเดย์จากมาเลเซียนี่แหละค่ะ ก็มีการเปิดเผยภาพความเสียหายอาคารบ้านเรือน ภายในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หลังจากเหตุอุทกภัยผ่านพ้นไป ก็ทำให้เมืองที่เคยสวยงาม แล้วก็เต็มไปด้วยความเจริญ คงเหลือเพียงซากรถยนต์และอาคารบ้านเรือนต่างๆ ที่เสียหายหนัก ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่แทบสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมาก วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าให้การช่วยเหลือเป็นการด่วนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ